สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับทีม Idea Trade บริษัททับพายนะ ก็ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ JourneyMoney รายการที่จะให้ความรู้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แต่แค่เข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของสูตรไม่ลับอินดี้นะครับ วันนี้จะเป็นอินดี้ตัวไหนก็ไปดูกันได้เลยนะ ขออนุญาตตัดเข้าหน้าจอนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลย นี้เราไปกันเร็วๆนะอ่ะเอ๊ะอ่าเข้ามาแล้วนะ เราพูดถึงปัจจัยทางด้านเทคนิคใช่ไหมมีรูปแบบของแท่งเทียน candlestick pattern นะครับ แล้วก็ price pattern นะ รูปแบบของราคา วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้ ตัวดัชนีชี้วัดหรือ indicator กันแล้ว แต่ว่าก็ขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของรูปแบบราคากันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า indicator ตัวนี้มันเอาไว้ช่วยดูเรื่องของ price pattern นะ ที่เราเรียนรู้กันมาว่าเมื่อไหร่ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือ high ยกตัวสูงขึ้น low ยกตัวสูงขึ้นอพอเป็นแนวโน้มขาลงก็ high ต่ำลง low ต่ำลงใช่ไหมที่ผมเรียกว่า V shape ก็คือเมื่อไหร่ที่เป็น V shape ที่สองเนี่ยก็คือ V ที่ยกตัวสูงขึ้นเนี่ยแล้วก็ A shape ก็คือ A ตรงเนี้ยมันยกตัวสูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นถ้า A ต่ำลง V ต่ำลงแบบเนี้ยก็จะเป็นแนวโน้มขาลงถูกไหมอ่าแล้วก็ pattern เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบเราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมราคาเนี่ยมันจะมีลักษณะการซิกแซกขึ้นและลงถูกไหมซิกแซกขึ้นและลงก็คือการเบี่ยงตัวขึ้นและลงนั่นแหละแต่ปัญหามันคืออยู่อย่างนี้ครับว่าเวลาเรามองกราฟเปล่าพวกเนี้ยเราจะมองกราฟอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็น pattern ไหนเราอาจจะเห็นเป็น pattern แบบ head and shoulder ใช่ไหมอ่านี่ผมยกตัวอย่างเป็น head and shoulder นะเพื่อจะเห็น V shape A shape ได้ชัดเจนนะแล้วก็เมื่อไหร่ที่เบรกไอ้ neckline ตรงเนี้ยก็เป็นสัญญาณซื้อถูกไหมอ่าปัญหาคือ เรามองไอ้ V shape A shape ตรงนี้ ตรงกันไหมเออตรงกันไหมก่อนนะเออต้องพูดอย่างนี้นะ ถ้าเราเห็นแบบเนี้ยอืมบางคนอาจจะเห็นว่าเออตรงนี้เป็น V shape อ่าลงมา แต่บางคนอาจจะเห็นแบบตุ๊บตรงนี้เป็นยึกยักอ่าแล้วเขาอาจจะเห็นเบรกตรงนี้ก่อน เออทำยังไงให้เรามาจูนคือมองภาพให้เหมือนกัน นะครับ indicator ตัวนี้ ที่ชื่อว่า Zigzag เนี่ย ก็จะ มา ช่วยตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไอตัวดัชนีบ่งชี้หรือดัชนีชี้วัดหรือที่เราเรียกกันว่า indicator หรือ Indy นะ เป็น Indy ตัวแรกที่ผมจะพูดถึง ก็คือ Indy ที่ชื่อว่า Zigzag นั่นเองนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้า เอ่อ หน้าจอสักนิดนึง แต่ขออนุญาตตัดเข้าหน้าผมก่อน <laughs> นะครับ ขออนุญาตตัดเข้าหน้าผมก่อนนะ เออ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้ตัดเข้าหน้าจอกันอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ มา มาละ เรามาดูกราฟ ผมเปิดกราฟขึ้นมาละ นะครับ อ่ะ กราฟอันนี้ก็เป็นกราฟเซตปกตินะครับ ก็เราจะเห็นว่า เฮ้ย เราจะมอง V shape A shape ออกไหมนะ มอง V shape A shape ออกไหม ถ้ามองไม่ออก indicator ที่ชื่อว่า Zigzag เนี่ย จะช่วยเราได้และเราจะมองแนวโน้ม ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็น indicator พื้นฐานเลย ก็เราสามารถพิมพ์พิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์ตรงช่องตรงเนี้ย พิมพ์จุด แล้วก็ zigzag ได้เลยนะครับ พิมพ์จุด zigzag ได้เลย ถ้าเป็น efin อ่าต้องบอกก่อนนะ ถ้าเป็นจุด zigzag efin เขาจะมีตัวเลขออกมาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่น แต่ว่าคนทั่วไปอาจจะใช้ไม่ได้ต้องเป็น member หรือว่าต้องใช้แพ็กเกจสูงๆนะ ปกติเนี่ยเราจะใช้อ่า indicator ที่ว่า zigzag ธรรมดานะครับ หรือเรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ กดเครื่องหมายบวกเลือก general indicator นะครับ แล้วก็มี zigzag อยู่ข้างล่าง เห็นไหมเออ zigzag อยู่ข้างล่าง หรือคลิกขวาก็ได้นะ คลิกขวาตรงไหนก็ได้ของกราฟเนี่ย คลิกขวา อุ้ย ขออภัย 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 อ้าว ไป ไปกันใหญ่ละ <laughs> เมาส์ Mac กับ เอ่อ ตัว Windows มันไม่ค่อย match กันนะ มันไม่ปากันแหมเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบโปรแกรมนะ ผมก็เลยชอบ capture หน้าจอให้พวกเราดู จะได้ไม่ต้องเห็นความโกะของผมเท่าไหร่นะ อ่ะ เอ่อ คลิกขวา คลิกขวานะ แล้วก็ add indicator to active panel นะ active panel ก่อน เลือก general indicator นะ แล้วก็เลือก zigzag มันอยู่ข้างล่างหลุดไปแล้วนะ หลุดหน้าจอไปแล้ว แต่ก็คือตัวสุดท้ายแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์จุด zigzag นะ ผมชอบพิมพ์ง่ายกว่า อ่ะ เราเปิดมาแล้วปุ๊บ เราเห็น เฮ้ย ทำไมมันแบบโอ้โห เส้นมันแบบมีแค่นี้เองวะสองเส้น ถ้าถอยไปไกลหน่อยอ่ะผมยืดไปไกลหน่อย เฮ้ย มีแค่นี้เองอะ ฟุ๊บ แล้วตรงเนี้ยไม่เห็นมี ไม่เห็นมองเป็นแบบ A shape V shape อย่างที่ ผม หรืออาจารย์ท่านอื่นเขาสอนให้พวกเราดู หรือว่าตามทฤษฎีมันต้องเห็นแบบซิกแซกเยอะแยะ จริงๆแล้ว อันเนี้ยมันก็คือเรื่องของ default ของโปรแกรมละ โปรแกรมเขา default ขึ้นมาว่า เอ่อ ค่าเริ่มต้นของโปรแกรม ของ eFin Stock Pickup นะครับ ก็ตั้งค่าไว้ที่ สิบ ตั้งค่าเริ่มต้นไว้ที่ สิบ ไอ้คำว่า สิบ ในที่เนี้ยก็คือการเปลี่ยนแปลงระหว่าง high ถึง low เมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลง สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สิบ ตรงเนี้ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาจะวาด หนึ่ง เส้น <laughs> โอ้โห อย่างเงี้ย ยากเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ดูนะ เราสามารถปรับได้นะ ก็คือ เอ่อ คลิกขวานะครับ ตรงไหนก็ได้นะ เลือก Indie Indicator Property นะ อ่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหม ฟ้าบ เห็นไหม ว่าเป็น สิบ ทั้งต้นไว้ว่า สิบ นะครับ อันนี้แหละก็คือสูตรไม่ลับ Indie เพราะว่าพวกเราอยากรู้ใช่ไหมว่า เราควรจะปรับที่เท่าไหร่นะ ทุก ทุกคนอยากรู้แหละว่า เฮ้ย ไอตัวเลขตรงนี้เราต้องปรับที่เท่าไหร่ มันถึงจะแม่น ต้องบอกก่อนนะว่ามันจริงๆ indicator ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับความแม่นยำ มันเกี่ยวกับว่าเราจะมอง เอ่อ indicator หรือไอตัว zigzag เนี่ย ภาพ อ่า เขาเรียกอะไร อ่า มันจะเห็นเป็นแบบถี่หรือห่าง หรือเราจะมองภาพใหญ่หรือภาพเล็กมากกว่า ถ้ายิ่งปรับน้อย ถ้ายิ่งปรับน้อยเนี่ย เราจะเห็นซิกแซกมันถี่มากๆเลย ถ้ายิ่งปรับน้อยนะ ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับ ศูนย์จุดห้า ก่อน อ่ะ ผมปรับเป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะ เนี่ย ฟึบ มันเห็นเลยนะ มันจะเห็นแบบ เยอะมาก แต่ผมปรับเป็น ห้า อ่ะ ผมปรับเป็น ห้า เห็นไหม เส้นมันก็จะห่าง มันจะไม่เหมือนกัน เราควรจะปรับเท่าไหร่ดี อ่า ส่วนตัวนะ ส่วนตัว ผมจะปรับที่อยู่ระหว่างนะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า หรือถ้าเอากลางๆเลย ไม่ ไม่แบบ ไม่ต้องปรับอะไรบ่อยๆเนี่ย คือ หนึ่ง ปรับไปที่ หนึ่ง ได้เลย ปรับไปที่ หนึ่ง อุ้ย ผมกดเข้าหน้าจอตัวเอง พอกด หนึ่ง ปุ๊บ มันเข้าหน้าจอตัวเองเดี๋ยว ฟึบ อ่า นะ อ่า ปรับไปที่ หนึ่ง นะครับ ปรับไปที่ หนึ่ง ตรงนี้ อ่า อีกแล้ว เพราะว่ามัน มัน ผมตั้งไว้ว่าเป็น shortcut แหละ ถ้ากดเลขหนึ่งเมื่อไหร่ มันจะเข้าหน้าเต็มจอนะ อ่ะ ขออภัยด้วย หนึ่งนะ หนึ่ง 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 ถ้ากดอีกทีมันจะ มันจะกลับเข้าหน้าผมหรือเปล่ามา วัดดวงกัน ฟุ๊บ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะหนึ่งนะหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตดูดูหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะเออแล้วกลับไป ที่เดิม มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเดี๋ยวทำไงดีวะ อืม เดี๋ยวขออภัย อืมต้องต้องไม่ไม่ ปรับไม่ได้แล้วอะ จะอัดใหม่ดีไหม อ่า ได้ละ เห็นหน้าผมแป๊บนึงก่อน ได้ไหม อ๋อพอพอผมรู้ละพอผมตัดเข้าฟึบอ่าอย่างนี้ อ่าได้ละได้ละ นี่แหละ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยอาจกับการใช้การโปรแกรมเพราะว่ามันจะมีความเอ๋อ นะอ่ะเราก็ทนทนไปนิดนึงนะ <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งสีเร่งโตนิดนึงนะขออนุญาตเร่งสี เร่งสีคงไม่เร่งอ่ะเร่งโตอย่างเดียวพวกเราจะได้เห็นเส้นซิกแซกมันดีๆนะอ่ะผมให้หลักการอย่างนี้ครับว่า เอ่อ ไอ้ค่าที่เราจะปรับเนี่ยอืม ถ้าถ้าราคาราคายิ่งสูงความหมายราคายิ่งสูง ของผมเนี่ยคือตั้งแต่แบบ พวก ห้าร้อยบาทขึ้นไป ขึ้นไปนะ หรือเป็นพวก index อ่า index นะ index พวก อ่า เซ็ต ห้าสิบ index future หรือ SET Index หรือ Gold Future อะไรพวกเนี้ย ก็ควรจะปรับประมาณน้อยๆเล็กน้อยๆก็คือหนึ่ง หนึ่งนะ เพราะว่าถ้าปรับเยอะมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้น้อยมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้น้อย แล้วในทางตรงข้ามครับถ้าราคาน้อยๆราคาน้อยๆเช่น หุ้นราคาต่ำบาทต่ำกว่าบาทเนี่ยหรือบาทถึงสองบาทเนี่ย เราควรจะปรับไปที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า อ่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เห็นการเหวี่ยงตัวของราคาที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา index เนี่ยเห็นไหมผมปรับไปที่หนึ่ง เราจะเห็นแนวโน้มที่มัน ชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นเห็นไหม แต่ตอนนี้เนื่องจากเขาเขาเขายังไม่ว่าเพราะว่าเอ่อ index นะดัชนีเนี่ยเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจาก high จนถึง low ล่าสุดเนี่ย เขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้ผมปรับไปที่หนึ่งอยู่นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ย อ่ามันยังไม่มีการปรับตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาก็ยังชี้อยู่ยังไม่มีการวาดเส้นชี้ลงอ่ายังขึ้นอยู่นะแต่เราเห็นท่าละ เป็นยังไงครับ คือตอนนี้ high มัน สูงสูงเออ low ยกตัวสูงขึ้นแต่ high เนี่ย เมื่อไหร่ถ้า high มันยังไม่ถึงประมาณ พันห้าร้อย นะประมาณ พันห้าร้อย เนี่ย ถ้ายังไม่เบรกขึ้นไปเนี่ย แปลว่า high มันยังไม่สูงขึ้น มันก็ยังแบบเฮ้ยสองจิตสองใจอ่ะมันยังไม่เป็นขาขึ้นแบบชัดเจนนะอ่ะตอนนี้เราก็ดู price pattern ได้ในลักษณะนี้คือเริ่มเป็นสามเหลี่ยมโอ้ย เดี๋ยวนะ ขออภัย อ่า มันต้องตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตตีใหม่แล้วนะ อืมอยากตีเลย เขาจะเห็นว่าเราแบบสายตาไม่ดีนะแก่ <laughs> แก่แล้วนะ อ่า นี่ ตีมองก็มองไม่ค่อยเห็นนะ อ่า อย่างนี้นะ แล้วก็เริ่ม อ่า เราดูอย่างนี้ ปุ๊บ อ่า เป็นสามเหลี่ยม ก็รอระเบิดราคา ถ้าเบรกขึ้น ถ้ามากกว่า หนึ่งสี่แปดศูนย์ โดยประมาณนะ โดยประมาณ ปุ๊บ ก็จะเป็นกลับไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิม แต่ถ้าเบรกลง อ่า ต่ำกว่าเส้นนี้ ประมาณ หนึ่งสี่หกศูนย์ โดยประมาณ ถึง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เนี่ย ถ้าหลุดนะ ฟึบ มันก็จะเริ่มดูไม่ดีแล้ว ตอนนี้ยังเป็นสามเหลี่ยม ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูและวิธีการสามารถตี trend line ได้ แล้วเราก็จะมอง price pattern ได้ดีมากขึ้น อ่ะ เรามาดูตัวอย่างอย่างหุ้นนะ อ่า อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เชียร์อะไร ผมนึกอะไรขึ้นมาได้ ผมก็พิมพ์เลยนะ K-Bank อ่ะ K-Bank อ่า K-Bank นะ อ่า อย่างนี้เป็นยังไงครับ เราก็จะเห็น อ่า เฮ้ย A มันเริ่ม เอ่อ เอาล่าสุดนะ เราเวลาเรามองล่าสุดตรงเนี้ย เริ่ม V เท่ากัน A เท่ากันประมาณนี้นะ เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ อ่ะ เราก็จะจินตนาการไปก่อนนะครับ อ่ะ แล้วเดลต้าล่ะ เดลต้า นี่ผมก็แบบมั่วๆขึ้นมานะ อ่ะ เริ่มเป็นยังไงครับ เริ่มกลับตัวจากแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย เริ่มแบบพลิกกลับเป็น เฮ้ย ยังไม่ใช่แนวโน้มขาลงนะ เริ่มกลับตัว กลับตัวนะ อ่า เริ่มกลับตัวเป็น A shape ตรงนี้เป็นสัญญาณขายที่ผมเคยบอกพวกเราไปตั้งแต่ candlestick pattern แล้วใช่ไหม ผมจะมอง สาม สาม อันนะ อ่า สาม อัน เราก็ take profit ตรงนี้ต่ำกว่า low ฟึบ อ่า เราก็ take profit อันนี้ก็เป็นการ run trend ได้ถูกไหม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูแบบหุ้นแบบซิ่งนิดหนึ่ง หุ้นซิ่งนิดหนึ่ง อ่า อย่างเงี้ย <laughs> เป็นประเด็นนะครับ เป็นประเด็น อ่า เป็นไงครับ อ่ะตรงเนี้ย หืมเขาเบรกด้วยใช่ไหม break high ตรงนี้ใช่ไหม low ยกตัวสูงขึ้น high ยกตัวสูงขึ้นมาตลอด จริงๆอ่ะ ถ้าเราจะเข้าเนี่ย เราต้องเข้าตั้งแต่ตรงนี้ อ่า จะต้นทุนจะได้เปรียบ ถูกไหมต้นทุนจะได้เปรียบหน่อย ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ถูกไหมแล้วตอนนี้มันขึ้นไปถึงตรงเนี้ย ส่วนตัวเราไม่ตาม หรือถ้าเบรกเนี่ยล่าสุดถ้าเบรกจริงๆแล้วถ้าคนที่ใช้ทฤษฎีเบรกฟ้าบอ่าตรงนี้ ก็ต้องแบบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า โดยประมาณ อ่า นี่วิธีการมองนะ วิธีการมอง อ่ะ ดูโพยสักนิดหนึ่ง เราจะต้องมีอะไรบ้าง <laughs> อ่ะ ตี อ่ะ ดู ดูโพย ดูโพย อ่ะ แบบนี้เป็นยังไงครับ แบบนี้เป็นยังไง เราก็จะเห็นแล้วว่า A shape เท่ากัน V shape เท่ากัน ใกล้เคียงกัน อ่า อย่างเงี้ย เราก็เริ่มเป็น sideway เห็นไหมเป็น sideway เราก็เริ่มมองได้แล้วใช่ไหม indicator ตัวนี้เป็น indicator ง่ายๆ ที่เราสามารถมองแนวโน้มได้ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้น ขาลง หรือแม้แต่กระทั่ง sideway นะครับ อ่ะ ตัวต่ำบาทบ้าง ตัวต่ำบาท หาตัวต่ำบาท เป็นยังไง อ่า ตัวต่ำบาทนะ อ่า นี่ เริ่ม V shape ลดลง ถ้า A shape ไม่สูงกว่าตรงนี้ ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ สตางค์เนี่ย ก็ยังดูไม่ดี อ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ย V ต่ำลงเรื่อยๆ A ต่ำลงเรื่อยๆ เป็นแนวโน้มขาลง อย่างนี้ แล้วจำได้ไหมว่า พายเอ่อ candlestick ที่ผมเคยบอกอะถ้าเมื่อไหร่เป็นแนวโน้มขาลง แท่งแดงเยอะกว่าแท่งเขียว อ่ะ เป็นไงครับ อันนี้ก็เริ่มดูง่ายๆนะ ดูง่ายๆ เป็น indicator ตัวแรกและผมก็ได้แนะนำให้พวกเราได้ใช้อะไรครับ ได้ใช้การตั้งค่า เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย ไอ้สูตรไม่ลับของ indicator ที่ชื่อว่า Zig ZaG เนี่ย เราจะต้องตั้งค่าเท่าไหร่ อย่าลืมนะ ว่าการตั้งค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนเลย ไม่อยากเปลี่ยนเลยเนี่ย อยู่ที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น indicator ตัวแรกที่ผมอยากจะเอามาแนะนำให้กับเราในวันนี้ แล้วติดตาม indicator ตัวต่อๆไปได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่ากด unfollow หรือกด dislike นะ อันนี้ก็จะแช่งทันทีนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ใน JourneyMoney ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ